โอ้ยมาแล้ว S1000RR ปลาทูใครหาอยู่นะครับนี่รอจัด นะและที่สำคัญวิ่งแค่ 1,700 กิโลเมตรฟังไม่ผิดนะ 1,700 กิโลเมตรนี่โอ้โหไปดูดิ ความใหม่ของมันนี่เป็นไง ยางยังเป็นไอ้นี่อยู่นะเห็นไหมดูดิยังเป็นไอ้ลายสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลยเห็นปะ ดูครับจานไม่เป็นร่องมาดูหม้อน้ำหน่อยโอ้โห 1,700 กิโลเมตรรถมือเดียวป้ายแดงสีเทาแลมโบใครหาอยู่นี่รอจัดเลยนี่เป็นไงใหม่กิ๊กขาวๆโบ๊ะ เป็นไงหูยเป็นไงล่ะ659,000 บาทเงินสดลด 20,000 นะครับเหลือ 639,000 นะ 639,000 นะครับใหม่สุดในตลาดแล้ววิ่งพันกิโลรถมือเดียวป้ายแดงนะจัดไฟแนนซ์ดาว 49,000 ค่างวดอยู่ 13,000 นะรอจัดแบบนี้นะครับใครหาปลาทูมารีบมาดูรีบมาจับจองนะครับผม ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยใครซื้อเงินสดลด 20,000 ฝากด้วยครับ Let's go สวัสดีครับ